I won't be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take.
สวัสดีกันด้วยนะตอนนี้ก็อยู่กับผม GeGamerTv นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Mental ปัตที่ดานะฮะ เอ้ย <laughs> แปลตรงๆนะฮะผมอ่านไม่ค่อยจะถูกนะฮะ โรงพยาบาลโรคจิต ภาคแรกผมหาไม่เจอนะครับ เลยโหลดภาค2มาเล่นแทน โหลดหาเจอแหละแต่มันเห็น2อันไงก็ ช่างมันเถอะเลยเล่นภาค2ฮะ ภาค2เสร็จก็ต้องไปภาค3นะฮะ โอเค ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะฮะ หน่อยนึงก็ หลอนดีนะฮะ ผมก็เลย มาแคสก็ลองเริ่มเล่นใหม่นะฮะ โอเค ห้องหนึ่งเลยฮะ เบาเสียงให้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถ โรงพยาบาลโรคจิต2วันนี้เราจะไปที่โรงพยาบาลเอาอ่านไม่ทันไอชิบหาย โอเคครับ เหมือนเราเป็นนักข่าวไอเช็ด ตัวชี้อะไร โอเคฮะ เราเป็นนักข่าวแล้ว เราก็ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเก็บ ข้อมูลนะฮะภายในโรงพยาบาลว่ามีตัวเชี่ยอะไรมั่ง โอเคนะครับ ผมก็ได้เล่นมาอย่างหนึ่ง โอเคนะ กดหน้าจอเพื่อไปต่อนะ ก็รอมันโหลดนะครับ เกมนี้ถ้าทางมันจะยาวมั้ง น่าจะยาวนะครับ ก็ ประมาณ7 part โอ้เชียด เป็นเกมที่ เนี่ยกราฟิกก็พอใช้ได้ฮะ ก็ดูว่ามีกล้อง นะไว้ดูตอนคืน เนี่ยครับ ก็ โอ้โห เวลาที่ผม cast โอ้ใกล้กันเลยอะตอนนี้ โอ้โห ก็ประมาณ 5 ทุ่มกว่านะ 5:40 ในเกม ผม cast ก็ 5:35 นะฮะ โอเคนะครับ ก็เดินไปตามทางที่เขาให้ไว้ โอ้ย ก็ กราฟิกก็ใช้ได้ ไม่เหมือนภาคก่อนๆ เวอร์ชันเก่าๆก็กราฟิกเละๆนะครับ ก็ เสียงผมอาจจะดังเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกม โอ้ย ก็พอใช้ได้ครับ กระดาษ โอเคครับเข้าไป โอเคครับ ไม่อ่านนะครับ เรา ไม่เก่งอังกฤษนะ ก็แปลมั่วๆไป โอเค เราก็ต้องเล่นไปตามนั้น เหมือนเราต้องไปหากุญแจนะ โอเคครับ หากุญแจเลย เพราะว่ามันมีกุญแจที่มันเป็นรูปอะไรเอ่ยอยู่ตรงเนี้ย โอเค แถวนี้มีเปล่า เดินไปเรื่อยนะฮะ ดูตรงนี้ก่อน โอเคฮะ ก็ใช้ได้ โอ้ลายตาครับ <laughs> โอเคฮะเดินไปตามทางฮะ อ้าวฝนหยุดตกอ๋ออยู่ใต้ต้นไม้ โอ้ยกายาโอ้แถวนี้มี แม่ไม่มีใครอยู่ครับ มาดูกุญแจกันดีกว่า โอเคครับ แม่งเอ้ยอีกาก็ร้องจัง โอม เฮ้ยกุญแจ เจอแล้วฮะจังหวะนี้ โอเคครับแล้วเราก็ต้องเดินไป เปิดประตูเพื่อเข้าไปนะ เอาหลงชิบหาย เช็ด โอ้ เฮ้ยครับได้กุญแจมาแล้วก็ ทำเอาเราหลงเลยทีเดียวฮะ โอ้ เดินมาทางนะ อ้าว เฮ้ย หลงหรือ นอกจอมืดสนิท โอ้โหพุ่มไม้อะตกใจเลย โอเคเราควรจะไปทางไหน เนี่ยเดินมาทางนี้ โอเคครับเจอเตียง เตียงล้มอยู่ฮะ ก็รู้สึกว่ามันจะไม่มีพวกผีนะ เพราะชื่อเกมมันบอกว่าโรงพยาบาลโรคจิตนะ ก็ต้องเป็นพวกโรคจิตอะมาอยู่กันนะ แต่รู้สึกว่าจะร้างไปหรือเปล่า แหมแล้วใครจ้างเรามานะอย่าให้รู้ แหม นี่ฮะประตูนี้น่าจะใช่นะครับ ไปกันเลยโอเคฮะ you are oh เราได้ปลดล็อกประตูเข้าไปแล้ว เข้าสู่ห้องที่2ฮะ โอเคครับเราใช้เวลา10นาทีเพื่อเข้ามาในห้องนี้นะ ก็เดินขึ้นไปบนบันไดเลยฮะ ตามทาง เริ่มหลอนแล้วไง ฮะ เยสห้องนี้มีกุญแจเก็บ ตรงนี้อะไรคอมพิวเตอร์ โอเคครับ อ๋อไม่อ่านฮะก็ เราไม่อ่านอะไรเลยฮะเก็บอย่างเดียว อู้เช็ด ตัวเชี่ยอะไร แหม ดีครับ อ้าวหาย ฟักยู มึงไปไหนเออเช็ดตัวเชี่ยอะไรรีบไปก่อนดีกว่า ตัวนี้ไม่น่าไว้ใจเห็นมันวิ่งตัดหน้ารถเราโอเคครับเราวิ่งมา อยู่ในประตูแล้วนะครับโอ้มืด โอเค โอเคครับ ห้องนี้มีอะไรไหม วิศพคน ฟักยู เชี่ย โอ้ มึงไป อย่ามายึกยึกยีแถวนี้ โอเคฮะ แล้วเอาไงกับมันดีวิ่งผ่านไป โอเคฮะมันมายึกยึกยึกแถวนี้อะ รู้สึกอันตรายมากเลยฮะไอคนนี้ มันวิ่งตัดหน้ารถเราอะ เนี่ย เราเอาไงดีเดินไปหามันหรือ ลองเดินไปหามันดูฮะ เฮ้ย ฟักยู เฮียเอ้ย กูต้องรีบวิ่งหนี อ้าว เฮ้ย จอมืด โอ้โห เกมนี้ทำมาง่ายมากเลย เวลาตีหนึ่ง ตีหนึ่งยี่สิบอะเราได้มาอยู่ในห้องหนึ่ง โอเคฮะ รู้สึกว่ากล้องเราจะหาย โอเคฮะ ตรงนี้มีอินฟราเรด เจอกล้องแล้วฮะ แถวนี้มีอะไรไหม แล้วก็กุญแจเรา นี่กุญแจ เจอแล้วฮะ โอ้ โดนจับมา งั้นมันไม่แดกเอาก็บุญแล้ว โอ้ ฟักยู โอ้ นี่ฮะ ประตูเปิดให้เราเลยฮะ ต้องรีบ ท่อนไม้ เนี่ยฮะ โอ้ ทางซ้ายนี่อะไร รู้สึกว่าเป็นเตียงนะฮะ โอ้ เสียงหลอนมาอีกแล้ว แหม โอเคครับ อู้ เช็ด มึงมาไง โอ้ ทำเอากูตกใจหมด เนี่ยจู่ๆเด้งมาเลยฮะ ต้องเดินไปใช่ไหม เฮ้ย ฟักยู เฮียแล้วไง วิ่งฮะ แม่งมาอีกแล้ว โอเค ปิดแม่งไปก่อน วิ่งโลด กูจะหลบไหนได้เนี่ย โอ้โห แม่ง รีแบตก่อน รีแบตก่อน โอเคฮะ ประมาณนี้ โอเคฮะ เรามาหลบตรงนี้ หลบก่อน มันตามมาไหม รู้สึกว่าจะไม่ตามนะ ลองเดินไปดู แหม ก็พอใช้ได้นะ โอ้ย เปิดกล้อง โอเคครับ มันไปแล้ว ห้องนี้มัน โอ้ โอเคครับรู้สึกว่าจะเป็นศพคน หรือเปล่า เรามาดูตรงนี้ โอเคฮะ โน้ตบุ๊กโอเค อะไรก็ไม่รู้นะรู้สึกว่าจะเป็นบันทึกนะฮะ เราก็เดินออกไป ต้องค่อยๆเดินนะรู้สึกว่าจะสว่างแล้ว ต้องประหยัดแบตไว้ฮะ เผื่อเจอที่มืด โอ้เชดตัวเหี้ยอะไร โอ้โหแม่งวิ่งมาด้วย ฟักยูกูต้องรีบไปแล้ว โอ้เชด โอ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ย แม่งมาถึงแม่งร่วงเลย โอ้ แม่งเอ้ยโรงพยาบาลพากูหลอนแล้วเนี่ย แหม โอ้ย จบด่านนี้จบคลิปดีกว่า นี่ฮะก็รู้สึกว่าจะมีเลือด หรือไม่ก็ซอสมะเขือเทศนะ โอ้โหทำเอาใจหวั่นไปเลยเมื่อกี้ นี่ฮะรู้สึกว่าจะจบแล้ว โอ้ย3ด่านมั้งโอเค เรา ต้องมาด่าน4นะฮะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดซับนะฮะถ้าเกิดอยากติดตามมากกว่านี้นะครับก็ขอให้ไปกดติดตามที่แฟนเพจนะฮะกดไลค์แฟนเพจผมได้เลย ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมนะฮะ50 Subscribe ก็ ช่วยกันไปเล่นหน่อยนะครับ โอ้ยน่ากลัวฮะ โอเค ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะฮะก็เป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็พาเอาหลอนไปเลยทีเดียวนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่มารับชม โอ้ย